สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรายการ EG News ทาง EG Channel คณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากนะคะ ข่าวแรกค่ะ วันที่ 24 ตุลาคมนี้นะคะ ทางสภาอาจารย์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ได้จัดโครงการสภาอาจารย์สานเสวนาขึ้นนะคะ ในเรื่องสภาอาจารย์มีไว้ทำอะไรนะคะ ในวันที่ 24 ตุลาคม ตั้งแต่เวลา 13:30 น.ถึง 16:30 น.ณ ห้องประชุม R114 นะคะ งานนี้ค่ะก็ขอเชิญชวนบุคลากรของคณะวิศวกรรมศาสตร์ทุกท่านนะคะ มาร่วมโครงการนี้นะคะ ถ้าใครพลาดบอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าต้องเสียดายนะคะ อย่าลืมมากันให้ได้นะคะ ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะคะ ก็เป็นข่าวที่บุคลากรของคณะวิศวกรรมศาสตร์เองตั้งตารอกันนะคะ นั่นก็คือการจัดโครงการสัมมนาบุคลากรค่ะ ประจำปี 2556 นะคะ ซึ่งเรามีกำหนดการที่จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 2 3 พฤศจิกายนค่ะ ได้ข่าวแว่วๆมาว่าเราจะเดินทางไปที่เขาใหญ่นะคะ รายละเอียดดิฉันจะนำมาฝากค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะ เตรียมตัวที่จะพร้อมกันไปสัมมนา แล้วก็ไปร่วมพลังสามัคคีของคณะวิศวกรรมศาสตร์เช่นเคยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับแอมในช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอข่าวที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ค่ะ ข่าวแรกค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล เปิดรับสมัครนักศึกษาประจำปีพุทธศักราช 2556 รอบที่ 1 ค่ะ ระหว่างวันที่ 3 กันยายน ถึงวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02-889-2138 ต่อ 6401-3 ค่ะ และอีกหลักสูตรที่น่าสนใจค่ะ หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีการจัดการระบบสารสนเทศ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล กำลังจะเปิดรับสมัครนักศึกษาประจำปีพุทธศักราช 2556 รับสมัครเฉพาะทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะคะ ระหว่างวันที่ 3 กันยายน ถึงวันที่ 18 พฤศจิกายนในรอบที่ 1 ค่ะ และรอบที่ 2 ในวันที่ 1 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2556 ค่ะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ 02-889-2138 ต่อ 6302 ถึง 6307 ค่ะ
ข่าวดีสำหรับนักศึกษาที่ต้องการทุนการศึกษาเพื่อศึกษาต่อต่างประเทศนะคะ มหาวิทยาลัย Chalmers University of Technology ประเทศสวีเดน เป็นมหาวิทยาลัยที่มุ่งเน้นทางด้านวิศวกรรมศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ได้มอบทุนการศึกษา Sivert Larson Scholarships Fund Within Friends of Chalmers ปีการศึกษา 2556 ระดับปริญญาโท สำหรับนักศึกษาไทยโดยเฉพาะ นักศึกษาที่สนใจสามารถตรวจสอบกำหนดการปีการศึกษา 2556 ได้ที่ www.chalmers.se.